สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ The Best Friend Tarot ห้าสิบหก อีกแล้วนะคะ วันนี้มีเวลานะมาทำคลิปกันหน่อยนะคะ คิดถึงไพ่พี่ไพ่จะแย่แล้วนะคะ วันนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะทำในหัวข้อถ้าไม่มีคุณอยู่แล้วนะคะ เขาจะเป็นยังไงนะคะ ตัวเขานะ่ะจะเป็นยังไงนะคะ เรามาดูกันหน่อยนะจ๊ะ มันเป็นพลังต้องพี่หมอต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นคลิปแรนดอมนะคะ ต้องให้ความรู้ก่อนนะคะ อาจมีตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลยอะไรอย่างนี้นะคะ หรืออาจจะตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นไปได้นะคะ อ่า หรือว่าอาจจะสลับกับฝั่งกันได้นะคะ ฝั่งเขากับฝั่งคุณนะ วันนี้ใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ ไพ่น่ารักน่ารักการ์ตูนญี่ปุ่น ถ้า ถ้าพี่หมออยากรู้ไงว่า ถ้าไม่มีคุณแล้วเนี่ยเขาจะเป็นยังไง อ่า Ten of Pentacles คุณพระ เดี๋ยวขอเปิดให้หมดก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยอ่าน Page of Swords นะคะ เด็กถือดาบ แล้วก็ Knight of Pentacles อ่า โอ้ Queen of Swords เราว่าขิงก็ราคาก็แรงพอกันเลยอ่ะ อืม Six of Swords นะคะ มีแต่ไพ่ดาบ ใช้ความคิดเยอะนะคู่เราอ่ะ Ace of Pentacles นะคะ อ่า The Sun คุณพระคุณเจ้า อ่ะ มีแต่ไพ่ดีๆ สวยๆ ทั้งนั้น อ่ะ ต้องบอกอย่างนี้นะคะ ว่าเอาจริงๆแล้วก็ก่อนที่จะไปถามถึงตรงนั้น เดี๋ยวขอดูตรงนี้ก่อนนะคะ พี่หมอว่าน่าจะตั้งกล้องเบี้ยวละ อ่า จะบอกว่าจริงๆแล้วคุณเป็นคนสดใสน่ารักนะคะ เป็นคนสดใสน่ารักนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบ มีความสุขได้ด้วยตัวเองอะ แต่ว่าก็มีความนิ่ง ความเงียบ ความเด็ดขาด ความ เขาเรียกอะไรอะ ความที่แบบมันมีความเฉียบคมในตัว คือด้วยความสดใสน่ารัก ด้วยความที่แบบ เป็นคนที่มีความสุขได้ด้วยตัวเอง มัน มันดูเฟชชี่ ดูไม่น่ามีอะไรใช่ไหม แต่ว่าบทเวลาที่คุณจะแข็ง คุณก็แข็งชุบชับ ชุบชับขึ้นมาเลยนะคะ มีความน่ากลัวในตัวเอง ซึ่งมัน มัน มันทำให้เอาเขาอยู่เหมือนกันนะ พี่หมอมีความรู้สึกนะคะ แล้วก็มีความที่ว่าเป็นความ เป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนเด็กๆ บางทีก็มีความคิดเป็นเหมือนคนเหมือนเด็กๆด้วยอะไรอย่างเงี้ย อืม แต่ว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะให้โอกาสคนนะ ให้โอกาสคนหรือว่าพยายามที่จะเลือกมองเขาเรียกอะไร เลือกมองในสิ่งที่ดีมากกว่าหรือว่าในในแง่ที่มันเป็นบวกมากกว่าลบอะค่ะนะคุณค่อนข้างจะเป็นคนอย่างนั้น เอาจริงๆคุณก็ค่อนข้างจะมีชีวิตที่ดีอยู่แล้วนะจ๊ะ อืม อ่าอยากรู้ว่าเขาคิดยังไงกับคุณก่อน อุ๊ยขอโทษนะครับ ไพ่กระเด็นกระดอนตลอดเลย มือพี่หมออ่อนเองแหละ <laughs> ขอดูหน่อยว่าแล้วเขาอะอืมคิดยังไงกับคุณหรอ อืม ก็คลั่งไคล้หลงไหลคุณอยู่เหมือนกันนะ อืม แล้วก็อยาก อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยนะจ๊ะ เพื่อใครคนใดคนหนึ่งที่เขา อืม King of Pentacles หล่อด้วยนะเนี่ย หล่อรวยมีเสน่ห์นะจ๊ะ เข้าสังคมเก่งเหลือเกิน คนอ่า แล้วก็เป็นคนที่แบบ อืม พยายามทำอะไรด้วยตัวเองแหละ อืม เขาคิดยังไงกับคุณนะ โอ้ Ace of Swords ไพ่ดาบมาเยอะมากเลยบ้านนี้ เป็นอะไรกันจ๊ะ ที่รักเป็นอะไรกันจ๊ะ อืม Queen of Wands อ่ะ เขาคิดยังไงกับคุณนะคะ เอาจริงๆมันยังไม่ถึงขั้นที่มันเป็นความ มันยังไม่ถึงขั้นที่เป็นความรักนะ มันเป็นความหลงไหล มันเป็นความคลั่งไคล้ มันเป็นความชื่นชม มันเป็นความ ชื่นชอบอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็รู้สึกว่าเอออยากเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคนคนนี้นะ อะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย มีความรู้สึกว่าตัวตัวเขาอะก็ เอาจริงๆก็มีความความคล้ายในความต่างอะนึกออกไหมคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบว่า friendly อะเออน่ารักเหมือนกันนะคะ คือถ้าผู้ชายก็หล่อผู้หญิงก็สวยอะอืม แล้วก็เป็นคนที่มีความ มุมานะดูตั้งอกตั้งใจนะคะเออแล้วก็เป็นคนที่เวลาทำอะไรมักจะคิด ตรึกตรองไตร่ตรองอยู่เสมอแหละนะคะแล้วก็เป็นคนที่เวลาคิดอะไรเนี่ยก็อยากจะประสบความสำเร็จ คือคิดแล้วก็ลงมือทำนะคนนี้อืม ก็มีความต่างในความเหมือนอะมันมีความน่ารักอยู่เหมือนกันเอาจริง มา เข้าประเด็นจ้า เข้าหัวข้อแรนดอมหน่อย โอ้ยถ้าไม่มีคุณเขาก็ดูวุ่นวายดูรกรุงรังดู อุ้ยวุ่นวายกับชีวิต Ten of Wands นะคะ Two of Wands นะคะ แล้วก็คงแบบ ว้าว Five of Wands เหมือนแบบ อืม ไม่มี อยากขอเปิดให้หมดก่อน เพราะว่าอยากเห็นไพ่ที่มันต่อๆกันก่อน จะได้อ่านให้หมด อ่า Ace of Pentacles ถ้าไม่มีคุณอยู่แล้วเขาจะเป็นยังไง The Hermit ไฟบ้านพี่หมอตก เดี๋ยวตก เดี๋ยวตกอย่างเงี้ยค่ะ อืม สงสัยการไฟฟ้าทำงานไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่ นี้แหละ Ten of Swords อ่ะ ขอ ไม่เอาเลยเดี๋ยวค่อยสรุปซ้ำไป อ่ะ ต้องบอกอย่างนี้ว่าเวลาที่เขาไม่มีคุณแล้วเขารู้สึกยังไง เข้าหัวข้อ random เลยแล้วกันนะจ๊ะ ไม่ถามมากความละอ่ะ อย่างแรกก็คงวุ่นวายนะ วุ่นวายกับการทำงาน การสร้างอนาคตให้กับตัวเอง เออ แล้วก็แบบทะเลาะเบาะแว้งกับตัวเองด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ มีความรู้สึกว่าเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนพยายาม เหมือนพยายามแบบข่มใจตัวเองอ่ะ อืม เหมือนกับอยากทำอย่างนึงคิดอย่างนึงแต่ทำอีกอย่างนึงเหมือนเนี่ยตีกันกับตัวเองอ่ะ แล้วก็เหมือนมีความรู้สึกว่าโอ้ยอยากไปขอโอกาสกับเขาจังเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีความแบบฉันอยากแอบสืบแอบส่องแอบดูจริงๆเลยว่าเขาทำอะไรเป็นยังไงนะจ๊ะ มีความคิดมากวิตกกังวลคิดไปสารตะต่างๆนานาเลยนะคะ นั่นหมายความว่าการที่เขาไม่มีคุณเนี่ย เขาจะค่อนข้างที่แบบวิตกจริตนะ วิตกจริตนะคะ แล้วก็อยากขอโอกาส แล้วก็มีความระหวาดระแวง อาจจะขี้หึงด้วยซ้ำไปนะคะ ว่าแบบคุณทำอะไรอยู่ยังไง เป็นยังไง คือคิดสารตะเลยนะคะ แล้วก็ก็คงหมกมุ่นอยู่กับงานกับการนั่นเองนะคะ อืม อ่ะ ทีนี้เรามาดูไพ่สรุปกันหน่อย ขอดูไพ่สรุปกันหน่อยจ้ะอืม ก็ไม่ขี้เหร่นะ King of Cups นะจ๊ะ ขอดูไพ่สรุปอุ่นหนา The World นะคะ รู้สึกช่วงนี้คนที่เข้ามาดูนี้จะเป็นคนที่ค่อนข้างจะสมหวังเยอะนะเนี่ย อืม ไพ่น่ารักอะ Two of Pentacles ค่ะ อืม ไพ่สรุปนะจ๊ะ นี่คือไพ่สรุปนะคะ ว้าว Three of Wands นะคะ อืมครั้งหนึ่งใบจะแม่ ปิดแบบสวยๆมาเลย ว้าย Ten of Cups ค่ะคุณพระ โอ้ยไพ่สรุปก็ดีดังดีเด่มากๆนะคะ ต้องบอกว่าความสัมพันธ์ของพวกคุณเนี่ยนะคะ ในอนาคตไพ่สรุปนะคะ ก็เกิดจากพัฒนาเห็นไหมคะว่าจาก The Devil เนี่ย มันจะกลายเป็น King of Cups พัฒนาเป็นความรักขึ้นมานะคะ แล้วก็ The World นั่นหมายความว่ามันก็ถึงจุดสิ้นสุดเราก็ได้ทุกอย่างครบแล้วหรือถึงเวลาแล้วแหละพร้อมแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มันมีความแบบว่าวนเวียนกันอยู่ในชีวิตตัดกันไม่ขาดนะยังไงก็ตัดไม่ขาดนะคะแล้วก็มันมีการวางแผนอนาคตครอบครัวร่วมกันนะคะและนี่ก็คือไพ่บทสรุปนะจ๊ะแล้วก็จบลงแล้วนะคะสำหรับคลิปแรนดอมนะคะว่าถ้าเขาไม่มีคุณเขาจะเป็นยังไงแต่ว่าบทสรุปทั้งหมดทั้งมวลก็คือรักกันดีนั่นแหละค่ะแล้วก็ในอนาคตก็มีการพัฒนาความสัมพันธ์ด้วยนะคะแล้วก็อาจจะเป็นตัวเลือกคนสุดท้ายของกันและกันด้วยนะคะ The Best Friend Tarot ห้าสิบหก ขอบพระคุณมากๆที่ติดตามรับชมรับฟังตั้งแต่ต้นจนจบนะคะขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์เขียนคอมเมนต์น่ารักน่ารักแล้วก็กด Super Thanks ให้ด้วยเป็นกำลังใจแล้วก็ร่วมทำบุญให้กันนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมดีๆมาแจกส่งท้ายนะคะถ้าใครแชร์คลิปพี่หมอนะคะหรือว่า ถึงสิบคลิปนะคะก็ให้แคปหลักฐานไว้นะคะแต่ละครั้งแต่ละครั้งที่ได้แชร์ออกไปนะคะก็ direct message มาช่องทางไหนก็ได้ค่ะแล้วก็ เข้ามาดูดวงส่วนตัวกันนะคะก็หวังว่าจะถูกอกถูกใจแล้วก็เป็นกำลังใจเป็นรอยยิ้มเป็นความอบอุ่นให้กับทุกๆคนนะคะ The Best Friend Tarot ห้าสิบหก ลาไปก่อนวันนี้สวัสดีค่ะ